นี่ ทำจากเนื้อมันเหรอ
ค่ะ
เนื้อมัน นี่มีหลายไส้ทุกคน20 บาท ถั่ว มันหวานมันม่วงเผือก
รับอะไรดีคะแวะมาดูก่อนได้ค่ะรับไส้ไหนดีคะ รับอะไรดีคะแวะมาดูก่อนได้ค่ะ